ของเนียนสิ
พวกเธอ
ครับ
ฉันได้ยินว่ามีร้านเปิดใหม่
เออร้านหยัง
อยู่ไสล่ะจ๊ะ
ร้านกลางคืนนี่ล่ะเธอ
บ่แถวนี้บ่
แม่นแม่นใกล้ๆบ้านเนี่ยเฮาไปเที่ยวกันบ่มื้อแลงนี่
อา
บ่ได้เขาสิว่าเขาเป็นแม่หญิงบ่ดี
บ่ต้องไป
ไผสิว่า
เราเป็นคนใสๆไง
ใสๆเนาะเรา
อย่าว่า แต่แอนอรดีก็ยังมีคนว่า
นั่นตัว
เอา
ว่าหยังล่ะแม่
เธอกับเบิงแม่โพดล่าสุดนั่นนา
นี่ล่าสุดนี่แอนอรดี
อืมโจเบิงดู
ไปคะ
โพสต์นี่พี่น้องนี่จ้าจ้าจ้าแอนอรดีโพสต์จ้า
อืม
บอกว่าจังซี่พี่น้อง
แม่นอีหลี
อืม
หลาย
ค่ะพี่น้อง
จังไหนโจอ่านอ่านดู
คนแห้ง แอนอรดีแฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะในเพจเพิ่นเพิ่นบอกว่า
อืม
ค่ะ
เที่ยวกลางคืน เท่ากับไม่ดี
อืม
น่ะ
อ่าเฮ็ดดีแทบตายสุดท้ายก็คือผู้หญิงบ่ดี เอ้า
ว้าย
ซุ่มผู้ยิ่งบอดี
ซุไปวัดซุมื้อนี่ห้ามเที่ยวนะจ๊ะอ่าเฮ็ดดี
อุ๊ย
ตายแล้ว
ซุ่มผู้ยิ่งบอดี ดาวพวันเธอจะมาชวนเพื่อนไปเที่ยวไม่ได้นะ
แม่น
แหม
เป็นผู้หญิงไม่ดีนะเที่ยวกลางคืน
เธอ
อืม
อืม
อ่ะจากประเด็นนี้อ่ะ
ครับผม
ว่ายังไงโจจากประเด็นนี้จากที่นังที่แอนอรดีโพสต์มา
อืม
ความคิดเห็นของเราเราคิดว่ายังไง
ความคิดเห็นของเราเหรอ
อืม
อืม
ยังไงดี
จริงๆ
ยังไงดีเธอฉันชอบเที่ยวนะ
จริง ๆมันก็บ่เกี่ยวกัน แต่แอนอรดีนี่เพิ่นก็มีความคิดเห็นของแอนอรดีนะครับ ในคอมเมนต์ของเพิ่นเลยนะ
อ่า
เป็นแอนเอ่อแอนอรดี อันนี้เป็น Facebook เพิ่นมาคอมเมนต์ในในแฟนเพจของเพิ่นเพิ่นบอกว่า
อ่า
อ่า
ไม่ได้เที่ยวค่ะ คือทำงานค่ะ ก็เท่ากับไม่ดี
อืม
แม
เอา
น
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วดราม่านี่คือว่าจังซี่ครับ เที่ยวกลางคืนเท่ากับไม่ดี
ไม่ดี
ทำงานกลางคืนเท่ากับไม่ดีแม่พูดถึงทำงานกลางคืน
ไม่ดี
เมื่อก่อนเคยเจอดราม่านี้เนาะ
อืม อือหือ
คนทำงานกลางคืนทำไมชอบโดนเหมาว่าเป็นคนไม่ดีคนทำงานใน
ใช่
เออ
ผับในอะไรอย่างเงี้ยที่ว่าเป็นพนัก่งานเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ใช โดนสังคมมองว่าไม่ด
เออ เป็นคนไม่ดี
ีอ่า
เป็นนักร้องเสียไปร้องยามเว้นมือมันก็บ่ได้
นั่นตัว
อืม
อืม
จากกรณีนี้เนาะ เพราะว่าดิฉันก็เห็นงานกลางคืนมาก่อนนะคะ ก็
อืม
เดี๋ยว
เลย
นี่
เดี๋ยวค่ะ เธอเปิดตัวได้บอกว่าเธอเป็นไผมาจากไส
โอ๊ย ได้
อืม
ในฐานะที่เป็นเคยเห็นงานกลางคืนนะคะทำงานบริการมาก่อนนะคะเป็นเป็นแม่เหล่าเป็นแม่มาสร้างนะคะ
อืมอืมอืม อืม
อยู่กลางคืนมาก่อนอยู่พัทยานะคะก็ก็เลยมา
อืมเป็นมาม่าเนาะ
มาอยู่ผู้เรื่องอยู่นี่เนาะมาเหตุการณ์อยู่นี่
อืม
ขอขออธิบายกับคำว่าทำงานกลางคืนหน่อยว่า ว่าทำไมทำงานกลางคืนไม่ดี ถูกมองว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี
อืม
คนเที่ยวกลางคืนไม่ดี แต่ในความมุมมองของคนที่เป็นพนักงานบริการนี่ก็คือว่า เราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนที่เดินเข้ามาในร้านเรา ว่าเขาอะเจออะไรมาบ้างในแต่ละวัน
อืม
คนนี้เจอเรื่องทุกข์มา คนนี้เจอเรื่องที่มีความสุขมา คนนี้ทะเลาะกับแฟนมา คนนี้อกหักมา เพราะฉะนั้นแล้วมันการันตีไม่ได้ว่า คนที่เจอปัญหาปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นคนไม่ดีเพราะมาเที่ยวกลางคืน ถูกไหมครับพระวัน
ถูก
อ่า แล้วยิ่งเป็นอาชีพนักร้องเป็นอาชีพที่ต้องให้แบบความบันเทิงกับกับเอ่อแฟนแฟนเพลงประชาชนทั้งหลายเนี่ยเขาจะมองว่าอ้าวไปทำงานกลางคืนเข้าผับเข้าบาร์อ้าวทำไมทำทำตัวแบบนั้นทำตัวไม่ดีกินเหล้าเมายาอะไรอย่างนี้ มันมันเป็นสิ่งที่แบบว่า เอาอะไรไปวัดกับกับคำว่ากลางคืนกับสิ่งที่ไม่ดีถูกไหมอ่า
เออ ใช่ อืม มันวัดว่าได้แบบนี้มันมันมันวัดกันไม่ได้ค่ะ
แมนบ่ อืม
บ่ได้พี่น้องเสียหายแรงข้อยสิบ่ได้เที่ยว
แมน
ข้อยบ่ได้เที่ยวบ่ได้เด้อค่ะ มันคือสิ่งที่ข้อยต้องผ่อนคลาย
บางคนเขาว่าเขาว่าสุเสาแรกมากไปเที่ยวกับมีเด้อพี่น้อง
แม่นค่ะ
อืม
ว่าบ่ได้
มันต้อง
แมน
เราต้องมีอะไรที่แบบช่วยให้เราผ่อนคลายบ้างพี่น้อง
ใช่
อืม
ฮอดไสแล้ว
เอามาต่อ
ไปบ่นี่มื้อแลงนี่
ไป
ไป
ไปจะได้ก็ไป
ค่ะ
ฉันขึ้นคิวแล้วเด้
ใจคะ
ได้ได้ได้แอะฉันฉันยังบ่ขืนอยู่
ไปขึ้นคิวมาวังหนึ่ง
แอนอรดีนี่ก็คือบ่ได้เด้ค่ะ
แม่น
เนาะ
เพราะฉะนั้นแล้วเว้าฮอดไสกันแล้ว
ก็ถึงสรุปไปถึงถึงถึงเรื่องทำงานกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยที่ถูกที่คุณแอนอรดีเขาโพสต์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ขอแก้ตัวในฐานะที่เราก็ทำงานกลางคืนมาก่อนอะไรอย่าง
อืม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  อืม
ในฐานะผู้หญิงด้วย
นี้ อ่า
อืม
อ่ะพูดถึงผู้หญิงหน่อยดีกว่า
อ่า
อ่ะพูดถึงเรื่องผู้หญิง
ค่ะ
สัมภาษณ์ผู้หญิงอ่ะ
พอดีอ่า
ค่ะ
มันก็แบบ มันเปรียบเทียบว่าได้อะแค่งานกลางคืนเที่ยวกลางคืนเป็นผู้หญิงบ่ดีมันไม่ใช
อ่า
่
แม่น
ตายละ
อะอย่ามองแบบนั้นฉันว่าจั่งซี้อย่ามองแบบนั้น
เออ
อืม
มันไม่ใช่เรื่อง ถูกไหมคะ
มันบางคนอะอย่าเหมาอย่าเหมารวม
เอากับคนบอกกับ
แม่นเนาะครับเนาะ
แต่
อันนี้เนาะ
แต่จริงๆแล้วจะพูดว่าบางคนเลยก็ก็ไม่ใช่เนาะมันอยู่ที่คนเนาะมันอยู่ที่
บ่รู้ละ
แมนค่ะ
คนแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ใช่มันอยู่ที่
อยู่ที่คนมุมมองคนคิดด้วย
ถึง
อืม
ใช่ว่าเราก็ไม่มีสิทธิ์ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นด้วยก็ต้องเคารพในสิทธิส่วนบุคคลของคนคนนั้นด้วยยิ่งเขาเป็นศิลปินยิ่งเขาเป็นนักร้องที่ไม่ชื่อเสียงอย่างนั้นสิกับบ่ควรไปพาดพิงถึงเขาเขาจะเป็นยังไงก็ช่างขอแค่ถ้าคุณเป็น FC เขาจริงๆหรือติดตามเขาจริงๆติดตามที่ผลงานดีกว่า
อืม
ไม่ว่าเขาจะทำ
อืม
ทำด้านไหนหรือทำตัวอย่างไรติดตามที่ผลงานเขาดีกว่าถูกไหมคะน้องโจ้อ่า
แม่นครับ
แมนค่ะ
คนดีหรือบ่ดีบ่ได้ขึ้นอยู่กับว่าชอบเที่ยวกลางคืนนะคะข้อยสิ
อ่า
ใช
บอกให้
แม่นค่รับ
ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ
อืม บางทีเขาก็อาจจะแค่แบบทำงานหนักมาเหนื่อยแล้วเนาะอาจจะอยากไปผ่อนคลายเฉยๆนานๆทีมีผู้ใดเที่ยวทุกมื้อดอกพี่น้อง
อ่า ศิลปินดาราก็เป็นคนคือคนคือเฮานี่ล่ะ
อ้อ
โอ้ยใน
เขาก็ต้องมี
แม่น
กรุงเทพ
อารมณ์รักโลภโกรธหลงทุกอย่าง
ถนนข้าวสาร
อื
มีเหมือนเราทั้งหมดเออ
ม
มีแต่ดาราตัวน้ำถนนเขาสงข้าวสาร
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ
อุ๊ย ฉันเห็นว่าฉันสิไปอั่นอยู่อะไรนะ บาร์โฮสฉัน
อ่ะ
ว่า
ยังไปเลย
บาร์โฮสแล้วล่าสุดดาวพวัน
ลามไปฮอดพู้น
เออ
ละ
จริงๆ ฉันอยากไปมากครั้งหนึ่งในชีวิต
เออ ใช่ไหม
อืม
ใช่ ใครจะมองยังไงก็ตาม
เออ
แต่ฉันอยากไป
นี่
แม่นบ่
อันนี้เป็นความเห็นจากสาวๆ
อ
ใช
จากสา
า
่
วๆ
ใช่ความความ
สาวๆ
เพราะว่าสาวๆ
ความสุขเรา
อื
อ่า
ม
ก็อยากไปเห็นจักเทื่อหนึ่งเนาะข้างในมันเป็นยังไง
ใช่
ใช
คือคุณแอ่นอรดีนี่คือเขาทำงาน
เราได้ยินแต่คำร่ำลือ
นี่สาวๆเป็น
อืม
เขาแบบ
FC แอนอรดีใช่ไหมเนี่ยใช่
ใช่
ใช
ไหม่ ว่าแล้วเชียร์
ฉันเคยไปดูคอนเสิร์ตนางนางน่ารักมาก บอกเลย
ข่าวสวยเนาะ
ค่ะ
สวยแล้วก็ไม่หยิ่งด้วยนะ
ใช่น่ารัก
ใช
เป็นเป็นกัน่เองมาก
มาก
ถ้าบอกถึงแอนอรดีนะบอกสามมือก็บ่จบในความน่ารักเนาะ
แมน
ในความน่ารักในความเก่งในแบบว่าสายงานของเพิ่นเนี่ยเพิ่นเอาแฟนคลับอยู่อีหลีพี่น้อง แฟนคลับทั่วฟ้าเมืองไทยทั่วประเทศเนาะแฟนคลับแอนอรดีหลายคัก
อืม
อืม
หล่นเนาะโจเนาะเข้าไปเบิ่งแอ
แต่โขบๆอยู่
แม่น
นอรดีหล่นโอ้
ค่ะ
ผู้ใดสั่งมากล่าวว่าว่ะ
แมนว่าสิเว้าอยู่
ยังวะ
เนาะ
อีหลี
บ่มีแนวเว้าละมั้งคนสิเว้าหรือว่าอิจฉาบ่พี่
อืม
เอออันนี้ก็มี
น้องอ่า
เนาะ
ส่วน
อ่า
อาจจะมีส่วนอิดเบาๆเนาะ
เพราะว่าเนาะ
อืมคืออย่างฉัน
ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะแอนอรดีกระแสเขาหน่ะไม่
จริง
แม่น
เคยตกเลยไม่แผ่วเลยจริง
อืม
โอ้ยหลังหม้อหม้อขอบ่แม่นสิเป็นหยังโอ้ยมีแต่แอนอรดีเด้อค่ะ
ๆอืม นี่ฟังเสียงจากสาวๆเนาะนี่แฟนคลับตัวแท้ตอนนี้
อืม
คิวงานเต็มทุกวันค่ะ
โอ้ย ปา
เลย
คิวงาน
โซ
ไปถึงวันเลยไปถึงเดือนไหนนะเธอ
เต็ม เลยเป็นข้ามปีแล้วจ้า
ข้ามปี
ข้ามปี
คุณนา
ปีนี้ไม่ใช่
ข้ามปี
โอ้มีหน้าล่ะ
ปีนี้เต็มแล้วปีนี้เต็มแล้ว
ไอ
มีห้น้าล่ะถึง
ปีนี้เต็มแล้ว
นี่
มีแบบ
ข้ามไปถึงปีหน้า
ไง ฉันเห็นโพสต์อัพคิวงานเดือน มีตารางงานเดือนมีนาคม เอาสีไลเบิงมา
ป๊า ด
แทบไม่มีวันไหนว่างเลย ไม่ อ๋อ มีวันหนึ่ง นี่วันนี้แหละ
วันที่สิบ
มีวันที่สิบเจ็ด
ว้า
สิบเจ็ด
วันเดียว
วันเดียวเออโห
อ่า เดือนมีนาคมมีสามสิบเอ็ดวัน มีวันที่สิบเจ็ดที่พักวง นอกนั้นคือเต็มป้าด LD พักในเด้อเอยเด้อ
ปังมาก สุดยอด
กลางคืนหมดไหมอ่ะของคุณแอนอรดี งานกลางคืนใช่ไหมเนี่ย
งานกลางคื
กลาง
ก็จะ
น
วันก็มี
ถูกมองว่าไม่ดีอีกเห็นไหม
อืมนั่น กระสีบอดีทั้งสามสิบหมื่นนั่นตัว
บดีเออ
ดีบ่ดีก็ตามข่อยได้
เงือด
เออ
เงิน
หลาย
น่าขอได้เงิน
เงือด เงือดหลาย
มันเป็นอาชีพของเขาพี่น้องอย่าไปอันเนาะเหมือนเขาจะบอกว่าคนขายพวกแบบว่าเครื่องดื่มอันนู้นนี่นั่นน่ะ เป็นคนไม่ดีผิดศีลห้า
แต่มันเป็นอาชีพนะเออ
อืม เนาะ
โว้ย
ไปบอกในถอดตะห่มเหลืองอยู่กัน
ฉันเถียงคอ
ไอ้
ว้
ขาดเลย
เราจะไม่พลาดพิง
าวว้า ว
เราจะไม่พลาด
เน
ฉันฉัน
พิงนะคะ
าะ
เถียงคอขาดเลยเลยค่ะคุณไอซิมาว่า คนเที่ยวกลางคืนเป็นคนไม่ดีฉันเถียงเลยนะคะ
เออ
เนี่ย
แมน แต่จริง ๆ มันก็เป็นเขาเรียกว่ายังเด็กหน่อยสมัยใหม่อ่าเด็กหน่อยเกิดใหม่เนี่ยเด็กเด็กน้อยที่แบบว่าบรรลุนิติภาวะแล้ว
อ่า
อันดับแรกที่อยากเห็นเลยคืออย่างหูบออยากเข้าผับ
เข้าผับอ่
อยากไป
แม
า
น
เที่ยว เพราะว่าเราอยากรู้เราฟังจากผู้ใหญ่มาเล่ามาว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้นะในนั้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันสนุกแบบนี้
เอาตัวเองใช่ไหม
ฉันก็รอว่าทำไมฉันเมื่อไหร่ฉันถึงยี่สิบสักที
หนี
โอ้ยบ่ยี่สิบกลับไปนะจ๊ะ
เอ้า เออ
เธอแอบไปเหรอ
ไม่ได้แอบ เดินไปต่อหน้านี่แหละ เดินไปต่อหน้านี่แหละค่ะ
เขาไม่ตรวจบัตรใช่ไหมเข้าได้เนาะ
เออ
ก็หน้าเรามันแก่ไง
เนาะ
อืม
เธอ
อ๋อเขาไม่ดูบัตรแล้วใช่ไหม
ก็ไม่ดูบัตรเลย
นี่แหละครับเอาเฮากลับมาเว้าถึงกรณีนี่ล่ะเฮาเห็นแอนอรดีออกมาโพสต์เนาะ
อ่ะ
แมน
อืม
ก็แสดงว่าใครต้องมีคนไปสะกิดหรือว่าคนต้องไปว่าเขาให้เขาได้ยิน
ต้องมีต้องมีต้องมีเหตุอะเนาะต้อง
ต้องมี
เนาะ
มันต้องมีมูลแหละ
มูลแหละบ่สั่น
อืม
บ่มาโพสต์จั่งซี้ดอก
ไม่งั้นไม่งั้น ใช
อืม
่
อยู่ซื่อสิมาโพสต์ก็บ่แม่นแล้ว
นี่ล่ะ อีหลีพี่น้อง
อืม
หงึดหลาย ฉันหงึดบอกออกมาได้จังไดเที่ยว
อ่ะดาภาวาน
อืม
กลางคืนเท่ากับไม่ดี
ในฐานะเธอเป็นสตรียุคใหม่ขอเป็นกระบอกเสียงแคนแอนอรดีหน่อย
อืม อืม
อืมกับกับประเด็นนี้
ใช่กับประเด็นเที่ยวกลางคืนเท่ากับไม่ดี
เที่ยวกลางคืนเท่ากับเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีอ่ะฉันให้เธอเป็นตัวแทนเลย
อืม อืม
อ่าสำหรับเรื่องนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า เศร้าบนคิดว่ามันบ่แม่นนะคะ
อืม
การที่คนคนหนึ่ง อย่างบ่าวโจ้สาวพลอยสาวเนยนี่นะคะ
อืม อืม
สิเป็นคนดีหรือบ่ดีบ่ดีขึ้นอยู่กับว่าเพิ่นไปเที่ยวกลางคืนนะคะ แล้วก็สิเป็นคนบ่ดีเลย มันบ่แม่นพี่น้อง มันขึ้นอยู่กับตัวตัวบุคคลเองนะคะเฮาอย่าไปมองแบบนั้นพี่น้อง
แมน
เพราะฉะนั้นแล้ว ผู้ใดที่คิดแบบนี้อยู่ มีความคิดแบบนี้อยู่ ขอให้คิดใหม่
ครับ
นะคะ พี่น้อง
Stop ความคิดของคุณเดี๋ยวนี้
นี
แม
นี่
น่อ่า
ฟังเพลง
อืม
เอ้า โอเคพี่น้อง
เนาะ
ถ้าจะได้คืนหน้าไปเที่ยวกันต่อนะ
อืม
แมนเพราะว่า ผู้รอฉันอยู่
ได้
อ่ะมือนี่เนาะ
ค่ะ
ซึ่งในกลับเป็นกำลังใจให้คุณแอนอรดีเนาะ
ครับ
ค่
ค่ะ
ผม
ะ
สู้ๆนะคะ คุณแอนอรด
สู้ๆเนาะแอนอรดี
ี
เราเป็นแฟนคลับคอยติดตามผลงาน คอยให้กำลังใจเนาะอืมบ่ว่าสิเจอดราม่าอิหยังก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้เนาะครับเนาะไม่ต้องไปแคร์คำคนนะคำคนแค่เนี้ยดะ
ค่ะ
ตัวแม่จะแคร์เพื่อ
อ่าตัวแม่จะแคร์เพื่อ
เออ
เรารู้ตัวเราดีที่สุด
อืม
ใช
แมน
ค่ะ
่
ครับ ดีบ่ดีอยู่กับเฮานี่ล่ะ
แมน
อืม
แมนค่ะ
โอเคครับพี่น้อง
อ่ะ
สำหรับมื้อนี้เนาะ
เฮาหาคน ปกติเขาจะพูดแต่ว่าเราสองคนขอลาเท่านี้
เออ
วันนี้เฮาหาคน
เต็มเลย
เออ ขอลาไปเพื่อนเท่านี้นะพี่น้องเนาะ
ก็เป็นการ meeting นะคะแบบ
สวัสดี
ครับผมปัดซุ่มแหม
จ้
ประชุมค่ะประ
ฉุกเฉิ
า
น
ชุม
ถือว่าเดือดเลยนะ
เดือดสิด
เดือดค่ะ
เดือดเลยนะ
ราม่านี้
เพราะเราก็คือเถียงเลยว่า
อ่า
เอาอะไรมาวัดกับการที่ว่าเที่ยวกลางคืนแล้วเป็นคนไม่ดีอ่า
ใช
แมน
่
อ่าวันนี้อ่ะไปเลยไปบ๊ายบาย